สวัสดีครับ วันนี้มาทำคลิป แป้งสมุนไพรกำจัดกลิ่นนะครับ คือ แป้งเนี่ย เป็นแป้งสูตรโบราณนะครับ เจ้าของสูตรเนี่ยอายุ100 กว่าปีแล้วครับ คือเด็กผู้หญิงอะครับที่กำลังโตครับแล้วมีกลิ่นตัวครับ เนี่ยครับแป้งเนี่ยทาอยู่ทาเนี่ยหายเลยครับ ใช้ไปเรื่อยๆครับแล้วก็จะดีขึ้นกลิ่นที่มีอยู่ก็จะเจือจางครับ แล้วก็จะเบาไปอะครับ ส่วน ท่านที่เท้าเหม็นนะครับเหม็นจนแบบประเภทที่ว่าเดินเข้าห้องแอร์แล้วเนี่ย เพื่อนเนี่ยถึงกับเมินหันหน้าหนีครับเนี่ยครับ มีคนเอาไปใช้แล้ว หายเลยนะครับแต่เขาใช้ เกือบ6 เดือนนะครับ คือมันต้องขัดเท้าล้างเท้าทำความสะอาดเปลี่ยนถุงเท้าเปลี่ยนรองเท้าใหม่ครับคืออธิบายก่อนว่าไอ้เรื่องเท้าเหม็นเนี่ยมันเป็นเรื่องของเชื้อราครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเป็นตั้งแต่เกิดนะครับ จนโตอายุขนาดเนี้ย การจะทำให้มันเบาลงเจือจางก็ต้องใช้ระยะเวลาครับใช้ระยะเวลาใช้การทำความสะอาดที่สำคัญคือมันต้องเปลี่ยนถุงเท้าใหม่รองเท้าใหม่หมดเลย เพราะมันเป็นเชื้อราครับ แต่ถ้าถามว่าทาแล้วมันจะหายเลยไหมแนะนำใช้อย่างอื่นครับเพราะว่าแป้งเนี่ยมันไม่ได้ดีถึงขนาดที่ว่าซื้อไปทาปุ๊บแล้วหายเลยอันนี้แจ้งให้ทราบนะครับคือ ของพวกนี้ไม่มีเคมีใดๆเลยครับ เป็นแป้งแล้วก็ผสมสมุนไพรอะครับ แล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้น คือไม่เข้าใจอย่างหนึ่งอยากจะบอกให้ฟังว่า มีคนเข้ามาถามว่าแป้งนี่ทาแล้วหายเลยไหมอย่างเงี้ยครับผมงงมากเลย มันมีด้วยเหรอครับ แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าอยากจะลองใช้ดูก็ลองใช้นะครับเพราะว่า เนี่ยเป็นของเก่าของโบราณคนไทยทำ เนี่ยครับ เป็นสมุนไพรกำจัดกลิ่นครับกำจัดกลิ่นตัวกลิ่นเท้าอะครับ เนี่ยครับส่วนประกอบก็สารส้มสตุพิมเสนแป้ง เนี่ยครับ คือไม่มีเคมีเลยครับ แล้วก็ มีคนสั่งไปใช้เรื่อยๆ ที่สำคัญมีต่างชาตินะครับมีฝรั่ง แล้วก็กลิ่นเท้าที่เน่านะ ดีขึ้นด้วยครับ แต่ยาฝรั่งเนี่ยมูลค่าไม่ใช่ธรรมดาครับเนี่ยอย่างขวดเล็กอย่างเงี้ยครับณวันนี้นะครับ199 บาทครับค่าส่ง60หากมารับเองไม่เสียค่าส่งครับ ก็มาทำคลิปนะครับ แบ่งปันเพื่อนสมาชิกเผื่อใครจะสนใจแล้วก็ติดต่อเอาไปใช้ดูนะครับ แต่บอกได้เลยว่าของคนไทยเนี่ยไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดาเลย แล้วก็ การทำความสะอาดเท้ารักษาให้กลิ่นมันดีขึ้นนะครับ ค่อยๆจาง ค่อยๆจางอย่างเงี้ยครับ คือ โรคพวกนี้นะครับ โรคเท้าเหม็นเนี่ย มันจะอยู่กับคนนั้นไปตลอดนะครับ ถ้าไม่รักษา มันจะทำให้หายไปเลย หายสนิทเลย เป็นไปไม่ได้ครับ พอใช้เสร็จปุ๊บเริ่มดีขึ้น แล้วเสร็จปุ๊บก็ใช้ชีวิตต่อไป รักษานี่ก็ประมาณ 5-6 เดือนนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็จะดีเลยครับ กลิ่นเท้าก็จะหายไปเลย เพื่อนๆก็จะถาม แต่หลังจากนั้นอีก 6 เดือน 8 เดือน ก็ต้องทำต่อไปแบบนี้แหละครับ เพราะว่า กลิ่นเท้าเนาะครับเนาะ ก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่ามันไม่มียาใดรักษาครับ ไม่มียาวิเศษใดๆรักษาได้ครับ นอกจากการรักษาความสะอาด แล้วก็การใช้ยา ส่วนใครจะใช้ยาเคมี ใช้ยาสูตรสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่ครับ แต่ว่านี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง นะครับ ก็นำมาแบ่งปันนะครับ เผื่อใครสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรนะครับ 084 ครับ 673 3169 ครับ หรือแอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ได้เลยครับ สินค้าอยู่ที่ ธัญบุรีคลอง9 ปทุมธานีนะครับ ที่มาทำคลิปก็เผื่อจะมีประโยชน์บ้างครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ สวัสดีครับ